สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน GoodLifePodcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราเชื่อว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่เราค่อยๆคคิด ค่อยๆ เข้าใจ และค่อยๆ เติบโตไปด้วยกัน วันนี้ขอชวนคุณตั้งคำถามหนึ่งที่บางคนอาจเก็บไว้ในใจมานานแล้ว ฉันอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ทำไมก็ยังเป็นเหมือนเดิม แม้จะพยายาม แม้จะรู้หมดทุกวิธี แต่เรากลับรู้สึกเหมือนโดนบางอย่างฉุดไว้ข้างใน ลองมาดูกันครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราแย่ แต่เพราะมีบางอย่างลึกกว่านั้น ที่เรายังมองไม่เห็น ข้อที่หนึ่งนะครับ แค่อยากเปลี่ยนก็ยังไม่พอ หลายคนตั้งใจจริงอยากเปลี่ยนแปลง แต่ความตั้งใจเฉยๆมันไม่พาเราไปไหน เพราะแรงต้านที่อยู่ในความคิดความรู้สึก มันฝังรากลึกกว่าที่เราเข้าใจ ข้อที่สองนะครับ ตัวตนเก่าที่เราคุ้น แต่ไม่จำเป็นต้องจริง สมองของเราชอบความคุ้นเคย เพราะมันรู้สึกปลอดภัยกับสิ่งที่คาดเดาได้ แม้สิ่งนั้นจะไม่มีความสุขก็ตาม เรายังอยู่กับอะไรเดิมๆ เพราะเรากลัวที่จะไม่มีมัน ข้อที่สามนะครับ กลัวล้มเหลว หรือกลัวไม่ใช่เรา บางทีเราติดกับภาพจำของตัวเองเช่น เราไม่ใช่คนเก่งเรื่องนี้หรอก เราทำไม่ได้หรอก เราก็เป็นแบบนี้แหละ แต่จริงๆ แล้ว การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ฆ่าตัวตนคุณ มันแค่ขยายขอบเขตของคุณให้ใหญ่ขึ้น ข้อที่สี่นะครับทำไมพอพยายามเปลี่ยน ยิ่งเหนื่อย เพราะเราส่วนใหญ่มองการเปลี่ยนแปลง เป็นการเอาชนะตัวเองเดิม ไม่ใช่การเข้าใจเขา เข้าใจว่าเขากลัวอะไร เขาป้องกันอะไร และเขาต้องการความอ่อนโยนจากเราด้วยไหม ข้อที่ห้านะครับ การยอมรับตัวเอง เท่ากับจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เราจะเปลี่ยนได้จริง ก็ต่อเมื่อเราเลิกตัดสินตัวเอง ล้มเหลว และเริ่มพูดกับตัวเองว่า เราดีขึ้นได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมเฉยๆ ข้อที่หกนะครับ ขยับทีละนิดก็ยังถือว่าเดิน เริ่มจากเรื่องเล็กๆครับ เลิกมองว่าการเปลี่ยนเท่ากับพลิกชีวิตในคืนเดียว แต่ให้มองว่า แค่วันนี้ฉันกล้าคิดต่างไปจากเมื่อวาน ก็นับว่าเปลี่ยนแล้ว ข้อที่เจ็ดนะครับ ถ้าคุณยังเปลี่ยนไม่ได้ คุณไม่ได้ล้าหลัง คุณอาจเหนื่อย คุณอาจยังยึดบางสิ่งอยู่ แต่อย่าลืมนะครับ คนที่ยอมไม่แพ้ ยังถือว่าเดินอยู่เสมอ ถ้าฟังตอนนี้ แล้วรู้สึกว่าคุณยังอยากลองดีขึ้น ถึงแม้ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แค่นั้นก็ถือว่าคุณเปลี่ยนแล้วหนึ่งก้าว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเราช่อง GoodLifePodcast ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะค่อยๆใช้ชีวิตเบาลงอีกนิด และเติบโตกันไปในแบบของเราเอง สวัสดีครับ